วันนี้เราจะมาทำคลิป แรนดอม ในหัวข้อที่ว่า คนที่ คนที่คุณแอบรัก คนที่คุณแอบรัก คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาใจตรงกับคุณไหม คนที่คุณแบบแอบรัก แอบชอบอะประมาณว่าเออ ก็ก็คนมันรักคนมันชอบอะมันทำไมเหรอ มันจะทำไมเหรอ การที่ การที่คนเราอะมีมีความรักเข้ามาใน อ่าจิตใจอะการที่คนเรามีความรักเข้ามาในจิตใจอะมันเป็นเรื่องที่ปกติมาก แต่บางครั้งเนี่ย อ่าคุณอาจจะไปรักคนผิดก็ได้นะ ถ้าคุณรักคนที่ว่าเขาเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะไม่ค่อยถือสาไง เหมือนกับว่าแบบ ผู้หญิงบางคนก็ชอบผู้ชายที่แก่กว่าอายุมากกว่าประมาณว่า เออมันหลายเหตุผลน่ะ บางคนขาดความอบอุ่นเงี้ย พ่อมันมีนะ ที่ว่าผู้หญิงบางคนน่ะ พ่อเขาเสียตั้งแต่เขาเด็กๆ ทีเนี้ยมันก็ไม่รู้เป็นไงอ่ะ ก็ ก็ ก็จ้องแต่จะไปชอบคนที่อายุมากกว่า แล้ว แล้วผู้ชาย แล้วผู้ชายอายุมากกว่าที่จ้องจะมาชอบเนี่ย ก็เป็นคนมีลูกมีเมียแล้ว มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาแบบว้าวุ่นน่ะ เป็นปัญหาที่เกิดความวุ่นวายในเรื่องความรัก จริงๆอ่ะไพ่ชุดนี้เอ๋เปิดมาเอ๋ก็ดูแล้วมันก็ทาย ทายตามที่เล่าไปแหละว่า เออ คือเหมือนคุณน่ะ แบบชอบเขามากอ่ะ แต่ทางฝ่ายนั้นน่ะ มันไม่ใช่อ่ะ คือว่าเหมือนคุณเนี่ยมองเขาเป็นแบบ เออ ถ้วยรางวัลเลยนะ คือตัวคุณน่ะ มองว่าคนคนนี้เขาเป็นถ้วยรางวัลในชีวิตของคุณ คุณมองว่าคนคนนี้เขาเป็นถ้วยรางวัลในชีวิตของคุณเลย คุณน่ะนอนฝันถึงคนคนนี้ว่าคนคนนี้ โอ๊ยมันหล่อถูกใจ มันสวยถูกใจ ในความรู้สึก ของคุณน่ะ คนคนนี้เขาเป็นถ้วยรางวัลในชีวิตคุณเลยอ่ะ คุณรอเวลานะ ตั้งนาฬิกาปลุกรอเลยว่า เออ จะเจอเขาเมื่อไหร่กันเนาะ คุณนอนฝันถึงเขาอ่ะ เขาถูกสเปคคุณมาก แถมคุณแบบคิดไปไกลเรื่องแบบ ที่อยากจะแต่งงานน่ะ คุณก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ที่รักใครบางคนน่ะ แต่ว่า คนที่คุณไป คนที่คุณมัน เอาเรียกว่าคนที่คุณไปตกหลุมรักอ่ะ มันอ่ะ เอาคุณไปนินทา แล้วเขาก็ ไม่ได้คิดที่จะ หยุดอยู่กับคุณน่ะ เนี่ยมันเป็นกระเป๋าเดินทางใช่ไหมล่ะ ฉันเก็บของแล้วนะ ขอบใจนะสำหรับดอกกุหลาบที่มอบให้ฉันน่ะ ฉันเก็บของแล้วฉันนินทาเธอ ฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศนะ เนี่ยฉัน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อะไรแบบเนี้ย ก็แบบ ก็ คุณอาจจะรักคนผิดก็ได้นะ เหมือนกับคนที่คุณชอบเนี่ย อาจจะมีนิสัยแบบเด็กๆอ่ะ เขาก็แค่เล่นๆกับคุณ คนคนนี้เขานิสัยเหมือนเด็กอ่ะ เขาก็แค่เล่นๆ แต่คุณน่ะรักเขาด้วยใจจริง คุณมองว่าเขาอ่ะเป็น แบบ คือคุณมองเขาดีเกินไปอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้น เขาไม่ได้แซ่บ เขาไม่ได้สวย คือคุณน่ะ เหมือนกับว่า ลุ่มหลงในตัวเขามากอ่ะ เหมือนคุณเก็บเขาไปนอนฝันเลยนะ คุณลุ่มหลงในตัวเขามาก เหมือนกับว่าใบแรกมาก็เหมือนเขาเป็นถ้วยรางวัลของคุณน่ะ คุณนับเวลารอเลย คุณอยากจะแต่งงานกับเขาอะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ I fuck it up sorry I'm worse เหมือนกับว่าเออ ประมาณว่าขอโทษด้วย คือเหมือนเขาไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณน่ะ สิ่งที่เขาสามารถ พูดกับคุณได้อะ นั่นก็คือ ขอโทษ เขาอยากจะบอกว่าเขาขอโทษ เขาเอาคุณไปนินทาก็เยอะนะ คือตอนนี้เขาก็เก็บข้าวเก็บของจะไปอยู่ที่อื่น เขาก็เข้าใจนะว่าคุณน่ะเป็น คนธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะแบบเพ้อเจ้ออ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูสรุปนะ สรุป คือฝ่ายนั้นเขามองว่าคุณอ่ะเพ้อเจ้อ คือฝ่ายนั้นน่ะเขามองว่าคุณน่ะเพ้อเจ้อ เขาอยากจะขอโทษคุณน่ะที่ว่า ทำให้คุณแบบเสียใจอ่ะแต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่าเขารำคาญนะเขาถึงบอกว่า I fuck it up อ่ะ เขารู้สึกว่ามันห่วยอ่ะ I fuck it fuck it up อ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเธอต้องมาทำให้ฉันรู้สึกแย่ด้วยอะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณอ่ะแบบ ไปลุ่มหลงในตัวเขามากไปคลั่งไคล้ไหลหลงอ่ะจนเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดน่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณไง คนคนนี้เขาเป็นคนขี้นินทานะ แต่เขาก็ มองว่าคุณเป็นคนดีแล้วก็มีมี อ่าปีศาจแล้วก็เดวิล มีสิบเหรียญหัวคว่ำ ให้ให้นิยามว่า เขาก็เคยเคยคิดเหมือนกันนะว่าคุณเป็นคนน่าสนใจอ่ะ เขาเคยคิดนะว่าคุณเป็นคนน่าสนใจเขาก็มองว่าคุณเป็นคนหน้าตาดี เขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะ เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนจิตใจดี แต่ว่าเวลาคุณโมโหขึ้นมาเนี่ย คุณดูน่ากลัว สิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันมันหัวคว่ำอ่ะเหมือนกับว่า มันมันเหมือนกับเป็นความล่าช้าอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนกับว่าเขาก็คิดว่า เราเจอกันช้าไปอะไรประมาณเนี้ย เขาคิดว่าเราเจอกันช้าไปนะ เราน่าจะเจอกันตอนที่ว่าเรามีความพร้อมนะจะได้แบบ มีความสุขแต่เนี่ยเหมือนเราเจอกันช้าไป บางทีอ่ะเขาอยากจะบอกคุณนะว่า คือ เขามีคนที่เขารักอยู่แล้ว อืมจริงๆมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า จริงๆเดวิลมันก็หมายถึงแบบมากรักรักมากปัญหาทางด้าน ความรักเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะที่ว่า เขาไม่อยากจะบอกคุณตรงๆอะว่าเออเขาก็มีคนที่เขาชอบอยู่แล้วอะ เวลาเขาเครียดมากๆเขาก็เป็นคนที่ดื่มจัด แต่คนคนนี้เหมือนเขาจะมีคนที่เขารักอยู่แล้วนะเนี่ยใช่เลยสี่ถ้วยเหมือนเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว เรื่องของเรื่องอ่ะคนคนนี้ เขามีคนที่เขารักเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว เนี่ยชัดเลย ราชินีพระจันทร์หมายความว่า คือคุณน่ะ ไปชอบใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะรู้ว่าคนคนนี้ยังโสดอยู่ ถึงเขาจะโสดอยู่เนี่ย แต่ว่าเขามีคนที่เขารักแล้วไง แล้วก็คนคนนี้ก็รักมานานแล้ว เหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนโสด คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนโสด ที่ยังไม่ได้แต่งงาน คนคนนี้เป็นคนโสด เขายังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่า เหมือนเขามีคนในใจเขาแล้ว เขามีคนในใจเขาแล้ว คุณน่ะมาทีหลัง เนี่ยไพ่มันขึ้นชัดมากอะเนี่ยเดวิลกับราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกแบบเมียน้อยหรือว่ามาทีหลังอะไรแบบเนี้ย คือเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้บอกใคร คนคนนี้เขามีคนที่เขารัก เขามีคนที่เขาชอบ และเขาก็ชอบคนคนนี้มา สามสี่ ปีแล้ว คนคนนี้เขามีคนที่เขารัก เขามีคนที่เขาชอบ เขาก็ชอบคนคนนี้มานานหลายปีแล้วด้วย เขาอาจจะรักคนคนนั้นมากอ่ะ ก็เลยไม่สามารถลืมอดีต คุณอาจจะมาทีหลังแล้วคุณก็ไม่ใช่ จริงๆไพ่ไพ่ใบนี้มันก็ชัดนะว่า ใบเนี้ยคือเขามีคนในใจอ่ะ ส่วนใบนี้กับใบเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นไพ่แบบเมียน้อยไง คล้ายๆกับว่า เขามีความรู้สึกว่าเจอกันช้าไปนะ คือคุณน่ะมาทีหลังไง เออ คุณน่ะมาทีหลังอีกคนหนึ่ง คุณมาทีหลังอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอ่ะ เขารักของเขามานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่อยากพูดให้คุณฟังหรอก เพราะว่าคุณก็เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ เขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องส่วนตัวให้คุณฟังอ่ะ แต่ไพ่มันบอกว่าเขามีคนที่เขารัก เขามีคนที่เขาชอบมานาน แล้วเขาชอบคนนี้มานานแล้วอ่ะ เนี่ยมันขึ้นสนิมแล้วเห็นมันดาบมันขึ้นสนิมอ่ะ มันนานมากอ่ะ กี่ปีกว่าดาบ ดาบเล่มหนึ่งกว่ามันจะขึ้นสนิมมันก็หลายปีใช่ไหมล่ะ แสดงว่าเขามีคนที่เขารักอยู่แล้ว หรือตีอีกแง่หนึ่งอ่ะ คุณไปชอบคนที่เขามีเมียแล้ว เพราะว่าสองใบเนี้ยคือเมียน้อย <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ